พี่น้องคิดว่าบักตาลที่ขายอยู่นำข้างทางแพงบ่ครับ ลองเบิ่งคลิปนี้ให้จบ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยเห็นคนปีนบักตาล แต่ถ้าเห็นขายนำข้างทางผมก็แวะซื้อตลอด แต่มื้อนี้สิเป็นหนึ่งในทีมงานหาตัดบักตาล ต้นบักตาลต้นนี้เกิดอยู่นา สูงจักเมตรบ่รู้ หมากแก่หมากอ่อนบ่รู้ครับ แต่ที่รู้คือดกคักดกแน่ วิธีปีนสำหรับผมก็ถือว่าโคตรยากล่ะครับ ต้องไปหาตัดลำไม้ไผ่บ้านใหญ่ๆ ยาวๆ มา ถ้ามีกิ่งมันก็พอปีนง่ายขึ้นครับ นี่แหละครับเซียนปีนบักตาล มาปีนกกนี้ให้ทุกปีเลย ใบบักตาลกะคม
ก้านบักตาลกะคม
ทั้งสูงอีก เป็นพี่น้อง พี่น้องกล้าปีนบ่ครับ เซียนบักตาลพอขึ้นมาถึงก็บ่รอช้า จับมีดพร้าขึ้นมาฟันปกๆ แซงบักตาลอันแรกหล่นลงถึงพื้นดังโปก อันสองอันสามก็ตามมาเรื่อยๆ แต่ทั้งต้นบักตาลเอนไปเอนมา เพราะว่าข้างเทิงมีลม
เห็นแล้วก็ย้านแทน
วิธีเบิ่งบักตาลอ่อนบักตาลแก่แบบบ่ปอกเปลือก พี่น้องเบิ่งจั่งใดครับ แล้วบักตาลนอกจากเอาไปเฮ็ดของหวานแล้ว สามารถไปเฮ็ดของคาวกินได้บ่ ตัดบักตาลเสร็จก็ได้เวลาลง ถิ่มมีดพร้าลงมาก่อน ขึ้นมาจากทางใดก็ลงทางนั้น ตอนขึ้นขึ้นยาก แต่ตอนลงลงง่าย ลงแป๊บเดียวก็ถึงพื้นแล้วครับ นี่คือผลงานบักตาลที่หล่นลงมา ค้างนำกอไผ่ก็บักหลาย ต้องปีนกอไผ่เอาอีก ขนขึ้นรถกระบะได้เคิ่งรถกระบะเลยครับ มีทั้งหมากอ่อน มีทั้งหมากแก่ปนกันไป หมากอ่อนก็สิผ่ากินเล่น อ่อนๆ หวานๆ กินแซ่บดีคักเลยครับ ส่วนหมากแก่ก็ไปเฮ็ดของหวาน ค้างน้ำร้อนไว้ ระหว่างนั้นก็มาซอยบักตาลไว้ นี่เป็นบักตาลแก่เด้อครับ แต่ก็ยังบ่ได้แก่ปานใด ใส่น้ำตาลทรายลงไปในน้ำที่กำลังร้อน พร้อมกับใบเตย เพื่อเพิ่มความหอม ตามด้วยเนื้อบักตาลที่เฮาปาดไว้ ใส่ลงไปแบบนี้ ต้มโดนประมาณหนึ่งให้เนื้อบักตาลอ่อน ตามด้วยใส่เกลือป่น แล้วก็ใส่กะทิตามลงไป คนๆ ให้เข้ากัน เกิดมาก็เพิ่งเคยกินของหวานบักตาลนี่แหละครับ ลืมถ่ายตอนกิน